สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะ ใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่คลิปของตนเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ มาแม่หมอจะเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคนที่เกิดราศีมังกรลัคนามังกรสิบใบนะคะ เราจะมาอ่านกันในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณขอให้พี่ไพ่เป็นคนช่วยบอกมาในคลิปนี้นะคะ สิบใบนะคะ มา จะมาอ่านกันเลยเนอะช่วงนี้ราศีมังกรลัคนามังกรเป็นอย่างไรบ้างและเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใบแรกนะคะ Queen of Wands Queen of Wands เป็นลักษณะของคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะคะ คุณเป็นคนที่ friendly น่ารักนะ คุณเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย และรู้จักใช้ รู้จักไหว้วาน รู้จักแจกจ่ายผลและแจกจ่ายงานออกไปให้กับเพื่อนร่วมงานเนาะ มันก็จะทำให้งานของคุณสำเร็จได้เร็วขึ้นนะคะ คุณเป็นคนที่ อาจจะประสบความสำเร็จมาจากธุรกิจการงานของคุณเองก็ได้ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะ ในช่วงนี้งานดีนะ The Hermit The Hermit เป็นลักษณะของนักปราชญ์ผู้ทรงศีลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะชอบสวดมนต์ชอบนั่งสมาธิชอบปฏิบัติธรรมนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะให้ความสนใจเกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้ อาจจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณแบบ พัฒนาเติบโต ให้คำ เขาเรียกว่าให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ หรือ เรียนรู้เพื่อจะที่สร้างสรรค์ผลงานให้กับตัวของคุณเองก็ได้ ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบสันโดษอยากอยู่คนเดียว อยากอยู่ อยากมีสมาธิ อยากมีสติอยู่กับคนตัวเองก็ได้ในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการเงิน Four of Pentacles เนอะเป็นลักษณะของการอยากเก็บเงิน อยากออมเงิน อยากมีเงินไว้กับตัวเนอะไม่อยากใช้จ่ายอะไรที่มันสุรุ่ยสุร่ายแล้วนะคะ หรือเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นคนที่ตระหนี่ถี่เหนียวมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะช่วงนี้ห้าไม้ห้าไม้เป็นลักษณะของความขัดแย้งความวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนเรื่องของงานเรื่องของเอกสารนะคะ มันจะนำพามาซึ่งความวุ่นวาย โดยเฉพาะในเรื่องของบุคคลนะคะ คนที่มาติดต่อประสานงานเกี่ยวกับเรื่องของ ของงานที่เราทำอยู่ หรือจะต้องไปประสานงานติดต่อกับใครในช่วงนี้ให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งการมีปากเสียงนะคะ ให้เรามัดระวังสติควบคุมสติของตนเองให้ดีนะคะ อย่าไปทะเลาะกับใครในช่วงนี้นะคะ อืม Two of Pentacles Two of Pentacles Two of Pentacles เป็นลักษณะสองเหรียญนะคะ เป็นลักษณะของการหมุนเงินประคับประคองเงินให้มัน balance เนอะคุณอาจเนี่ยคุณก็จะมีเงินเข้ามาเหมือนกันนะ การที่มีค่าใช้จ่ายมารออยู่เนี่ย บางคนอาจจะไม่มีเงินแต่เราอ่ะเรามีเงินที่จะมา support พอที่จะใช้จ่ายจับจ่ายออกไปเนอะมันเป็นอาจจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายประจำที่คุณจะต้องจ่ายรายวันรายเดือนเงี้ยค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าบ้านเนี่ยแต่คุณก็จะมีเงินเข้ามานะคะทำให้ทุกอย่างมันค่อยๆ flow ขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะ King of Swords King of Swords เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในเครื่องแบบก็ได้ ทหารตำรวจนายพันนายพลอะไรประมาณนี้นะคะ หรือกำลังจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นบางอย่าง แต่ว่า คุณอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ หรือคุณเองเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอึดสู้อดทนเนาะชัดเจนนะคะ กับทุกอย่างปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดคุณจะสามารถขจัด ตัดสิน แก้ไขมันไปได้อย่างดีนะคะ อืม Ten of Cup Ten of Cup เป็นลักษณะไพ่ถ้วยเนอะสิบถ้วยหมายถึงความรักความสุขนะคะ คุณจะมีความรัก คุณจะมีความสุขมาจากครอบครัว บางคนอาจจะแต่งงานแล้ว คุณอาจจะมีบุตรหลานบริวาร สัตว์เลี้ยงอยู่กันแบบเป็นครอบครัวใหญ่ แล้วคุณก็มีความสุขนะคะ อยู่ได้อยู่กับคนที่คุณรักนะคะ ลูกหลานบริวารเนาะ อืมสิบเหรียญสิบมีทั้งสิบถ้วยมีทั้งสิบเหรียญนะคะเนี่ยเลิกกังวลเรื่องการการเงินได้แล้ว เงินกำลังจะเข้ามาเป็นเงินก้อนใหญ่เงินจากทรัพย์สิน อสังหาที่ดินมรดก เอ่อการ เขาเรียกว่าอะไรใครที่เคยบอกกล่าวขายที่เอาไว้นานแล้วยังขายไม่ได้สักทีเนี่ยถึงตรงตอนนี้คุณกำลังจะขายได้แล้วเนี่ยคุณกำลังจะได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือได้เงินจากครอบครัว คุณเป็นคนที่มีครอบครัว support หนุนหลังให้การสนับสนุนในเรื่องของการเงินอยู่เสมอนะคะ ครอบครัวดี ครอบครัวอบอุ่น เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ เงินดีนะกำลังจะโหอะไรกันเนี่ย สิบถ้วยสิบเหรียญสิบดาบนะบางคนอาจจะเจอเจอกับปัญหามรสุมชีวิตอุปสรรคนะคะบางคนอาจจะเจ็บป่วยถึงขั้นผ่าตัดเนี่ยมีเกณฑ์ผ่าตัดในช่วงนี้นะคะ ผ่าตัดแล้ว เอ่อเขาเรียกว่าพอเราไพ่ดาบมันมีตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเนอะอันนี้สิบดาบเนอะหมายถึงทุกอุปสรรคทุกปัญหา ที่เราเจอเจออยู่ที่เป็นมรสุมชีวิตที่มันผ่านมาเนี่ยทุกอย่างมันกำลังจะดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะมันไม่มีมันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้ว <coughs> เปรียบเสมือนถ้าเราบาดเจ็บถ้าเรามีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงมาถึงตรงนี้เราต้องรักษาต้องทำการผ่าตัดต้องทำการรักษาให้มันดีขึ้นแล้วเดี๋ยวสุขภาพดีๆความแข็งแรงใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับเราชีวิตก็เหมือนกันเรากำลังจะได้เกิดใหม่เรากำลังจะได้ พัฒนาได้ได้ก้าวต่อไปในอีกขั้นหนึ่งของชีวิตนะคะ ได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนาะโอ้ King of Cup King of Cup เป็นลักษณะของความสุขนะคะ พอคุณได้รักษาใครเจ็บป่วยอยู่ไปรักษาอย่างที่เราบอกเนอะโดยเฉพาะในเรื่องของบางคนอาจจะเจ็บหลัง บางคนอาจจะปวดหลังเนอะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดนะคะ ไปทำการรักษาให้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นชีวิตของคุณจะอุดมสมบูรณ์มีความสุขนะคะ หรือบางคนอาจจะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราเนาะคนนี้เขาเป็นคน อืมถ้าเราเป็นผู้หญิงคนที่เข้าที่คนที่เข้ามาดูเป็นผู้หญิงนะคุณอาจจะได้เจอเจอกับพ่อม่ายในช่วงนี้เนาะหรือเจอเจอกับคนที่อยู่ในเครื่องแบบ <coughs> คนนี้เขาจะนำพาความสุขความอุดมสมบูรณ์มาให้เราให้คำปรึกษาในเรื่องของงานในเรื่องของ ติดสิ่งที่เราติดขัดมีปัญหาอยู่เขาจะให้คำปรึกษาเนอะหรือบางคนอาจจะมีความรักเข้ามานะคะ คนนี้เป็นพ่อม่ายอย่างที่เราบอกเนอะเป็นคนที่อบอุ่นใจดีนะเป็นคนที่พึ่งพาได้มีอะไรปรึกษาเขาเขาจะให้คำปรึกษากับเราได้ดีเนาะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักเนาะเขาอยากมาศึกษาอยากมาดูใจอยากมาพัฒนาเรียนรู้ในเรื่องของความรักกับเราในช่วงนี้นะคะ ถ้าเราถ้าเราโสดเนาะ โอเคนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังสำเร็จสม ความปรารถนาทุกประการนะคะ มีความรักมีความสุขมีเงินมีทองเข้ามามีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินนะเนี่ยช่วงนี้ นะคะ วันนี้เราต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ และใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่รบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะ ใครอยากอ่านไพ่กับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ